สวัสดีครับแฟนคลับ 12 ราศีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ดวงดี 12 ราศีนะครับ 3 เดือนจากนี้ไปตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม 2567 นะครับ ราศีต่อไปเป็นราศีกันย์หรือลัคนาราศีกันย์ตามเวลาตกฟากหรือเวลาเกิดนะครับ ชาวกันคือเกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมของทุกปีนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ 3 เดือนจากนี้ไปนะครับแหม ดูดวงชาวกันแล้วตื่นเต้นนะครับถ้าเป็นนักมวยหัวใจแทบจะวายนะครับ นะเพราะเป็น มีช่วงที่ดีและช่วงที่แย่นะครับ โดยเฉพาะช่วงเมษาพฤษภาเนี่ยปัญหาเรื่องงานเรื่องคู่นี่ค่อนข้างจะหนักเอาการทีเดียวนะครับ แทบจะตีกันตายอีลุงตุงนังทีเดียวนะครับ แล้วก็ประเด็นที่2ปัญหาเรื่องการเงินนะครับ เดือนมีนาคมนี่ค่อนข้างจะหนักนะครับ พอเข้าเมษายนได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาอีกนะครับ พอปลายเดือนเมษาถึงปลายพฤษภาก็มีรายจ่ายเยอะเข้ามาอีกนะครับอาการงอนแงนงอนแงนอีกนะครับ หลัง 22 พฤษภาคมไปแล้วการเงินมั่นคงนะครับจากนี้ไปก็สบายใจได้นะครับ ไปดูรายละเอียดกันนะครับก่อนอื่นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ไปดูดาวประจำตัวนะครับชาวกันคือดาวพุธเป็นดาวประจำตัวทำให้คนพูดเก่งนะครับเป็นนักพูดเป็นนักเขียนเป็นครูเป็นอาจารย์หรือผู้พิพากษาเป็นทนายที่เก่งนะครับ บางคนก็เป็นนักการเมืองฝีปากกล้านะครับ เป็นคนธาตุดินก็ทำให้คนหนักแน่นมั่นคงอยู่อริของดวงเมืองก็ทำให้คนที่แก้ไขปัญหาเก่งนะครับฉลาดไหวพริบปฏิภาณดีชอบช่วยเหลือผู้คนนะครับบางคนใจดี ใจอ่อนขี้สงสารคนช่วยคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนก็มีนะครับ มีความเป็นผู้ชายก็เป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยคล้ายๆผู้หญิงเหมือนกันครับผู้หญิงเขาเรียกว่า ก็มีความเป็นผู้หญิงสูงนะครับ ในเดือน3 มีนาคมถึงวันที่ 6 พฤษภาคมเนี่ยดาวประจำตัวไปทับราหูนะครับคู่ศัตรูในเรือนปัตตนินะครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะครับ ระวังมีปัญหากับคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ มีปากมีเสียงกันนะครับ วันที่ 7 พฤษภาถึงวันที่ 5 พฤษภาคมไปแล้วนะครับดาวประจำตัวจรเข้ามรณะช่วงนี้ก็อาจจะห่างเหินกับคู่ครองคนรักนะ <laughs> รู้สึกเบื่อเบื่ออาจจะบางคนก็อาจจะหนีเข้าวัดเข้าวาหรือไปต่างประเทศนะครับหรือเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะครับ วันที่7ถึง25พฤษภานะครับ วันที่25พฤษภา จนถึงวันที่9มิถุนายนเนี่ยนะครับดาวตุนลักษ์จรก็เรือนสุภะ นะครับแปลว่าช่วงนี้ บางคนก็อาจจะหาความสงบสุขด้านจิตใจบางคนก็เข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมบางคนก็ไป ต่างประเทศนะครับไปท่องเที่ยวผ่อนคลายนะครับเนื่องจากเจอปัญหาหนักทีเดียวในช่วง3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีนาเมษาพฤษภานะครับ ถ้าเป็นนักมวยก็เรียกว่าผู้ชมในแทบหัวใจจะวายนะครับลุ้นจนตัวโก่งนะครับผลสุดท้ายก็รอดพ้นมาได้แบบบุดหวิดนะครับ มาดูเรื่องการงานนะครับวัยเรียน ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เมษาปีที่ผ่านมาถึงเมษาปีนี้ ชาวกันบางคนก็มีปัญหาเรื่องการเรียนนะครับบางทีก็อาจจะขาดผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ หรือญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะบางคนก็มีปัญหา กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือครูอาจารย์ทำให้ไม่อยากจะเรียนเท่าไหร่นะครับบางคนก็เลิกเรียนไปนะ แต่ขอให้อดทนสู้ๆนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็ดีแล้วครับเข้าพฤษภาไปแล้วชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้นนะครับ บางคนก็มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศหรือเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยนะครับการศึกษาสอบ เรียนต่อหรือสอบเลื่อนชั้นก็จะสอบผ่านอย่างฉลุยนะครับ ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลังพฤษภาไปแล้วชีวิตความเป็นอยู่จะมีความสุขสมหวังมากขึ้นนะครับ ส่วนวัยทำงานในเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับชาวกันเข้าไปเจรจากับคู่ค้าหุ้นส่วนเจ้าชะตาพยายามเอาใจคู่ค้าหรือลูกค้าเป็นพิเศษนะครับ จนสามารถดึงลูกค้าเก่ากลับมาได้นะครับบางคนจะได้ลูกค้าต่างประเทศนะครับ <coughs> งานที่เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มเสื้อผ้านะครับดารานักแสดงนะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จหรือมีโอกาสได้งานใหญ่นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารผิดพลาดเสียหายนะครับและการเจรจาระวังการถูกหลอกลวงด้วยนะครับถ้าดาวพุธหรือดาวราหูใครจรมาเป็นกาลีระวังเอกสารผิดพลาดเสียหายทำให้การงานเสียหายหรือ ทำให้การงานต้องมาคอยแก้ไขเอกสารทำให้ล่าช้าออกไปนะครับ บางคนอาจจะมีเรื่อง ขัดแย้งกับคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนจนกระทบกับเรื่องการงานนะครับ ชาวกันบางคนต้องระวังการถูกหลอกหรือถูกโกงด้วยนะครับ ช่วงนี้ต้องระวังคำพูดให้มากการพูด ตรงผงผางหรือพูดไม่คิดจะทำให้ผิดใจกับคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับ บางคนมีเกณฑ์จะมีคดีความด้วยนะครับ ระวังอย่าไปว่าใครผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทนะครับช่วงนี้กฎหมาย PDPA นี่ค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะครับนะข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ หรือคดีความเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับถ้าไปทำงานอะไรที่มันเป็นสีเทาหรือธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ช่วงวันที่ 7 พฤษภาคมถึงวันที่ 24 พฤษภาคมปัญหาการงานเริ่มคลี่คลายลงนะครับฝ่ายการตลาดหรือพ่อค้าแม่ค้าแนวโน้มผลงาน ลดลงไปบ้างนะครับแต่ก็ สามารถทำต่อไปได้นะครับ แต่งานบางอย่างก็ยังทำได้ดีนะครับยังมีงานเข้ามาเรื่อยๆอย่างเช่นงานการรักษาพยาบาลงานซ่อมแซมหรืองานต่างประเทศนะครับยังมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ หลัง 25 พฤษภาคมไปแล้วการงานก้าวหน้าการค้าขยับขยายกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับเจ้าชะตาฉลาดในการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ช่วยเหลือธุรกิจการงานนะครับ ธุรกิจติดต่อค้าขายกับต่างประเทศจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ คำเตือน ระวังลูกน้องบริวารทำให้การงานเสียหายหรือพวกเขาดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังนะครับนะบางคนก็ตั้งตัวเป็นศัตรูหัวแข็งนะครับ นะไม่ค่อยตั้งใจทำงานก็ทำให้การงานเสียหายได้เหมือนกันนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับเดือนมีนาคมเนี่ยการเงินยังมีปัญหาติดขัดนะครับ บางคนก็ขาดสภาพคล่องทางการเงินนะครับ ส่วนคนที่มีฐานะการเงินดีหรือมีเงินเก็บเนี่ยนะครับก็คงไม่กระทบมากนักนะครับแต่คนทุนน้อยหรือไม่มีเงินเก็บก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะดาวการเงินจรไปทับดาวคู่ศัตรูนะครับ ดาวศุกร์กับเสาเสี้ยนศัตรูนะครับไปทับกันที่เรือนอรินะแปลว่าพอมีเงินก็มีปัญหานะกว่าจะได้เงินก็ติดขัดล่าช้านะ บางคนพอได้เงินมาก็ต้องเอาไป ใช้หนี้สิน หรือเอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลลูกหลานบริวารหรือลูกน้องนะครับ บางคนมีสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยก็ต้องเอา หมาแมวไปรักษานะครับต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาลนะครับ เข้าเดือนกันยายน ชาวกันจะได้เงินก้อนใหญ่จากคู่ค้าหุ้นส่วนหรือผู้ใหญ่นะครับโอ้ช่วงนี้ดาวการเงินเป็นมหาอุดนะครับโดดเด่นมากนะครับ หรือ สุภาพสตรีก็มีเกณฑ์จะได้เงินจากสามีคนต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะใครมีสามีต่างชาติจะได้เงินเยอะมากนะครับ ได้เงินก้อนใหญ่เลยทีเดียว แต่ก็ยังมีรายจ่ายเยอะมากเช่นเดียวกันนะครับต้องระมัดระวัง รอบคอบในการใช้จ่ายเงินให้มากนะครับเนื่องจาก ดาวการเงินไปทับราหูนะครับ โดนราหูดูดเงินไปกินอีกนะครับระวัง การถูกหลอกให้เล่นหุ้นนะครับแรกๆอาจจะได้เงินเยอะต่อมาก็ถูกดูดเงินไปกินหมดนะครับ <coughs> ช่วงนี้ไว้ใจใครไม่ได้นะครับ พวกมิจฉาชีพเยอะมากนะใครชวนไปลงทุนร่วมหุ้นหรืออะไรก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับอย่าไปเชื่อใครง่ายนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เงินหายไปในช่วงพริบตานะครับ <coughs> ดาวพระศุกร์ จรเป็นมหาอุดจรทับกับราหูนะ ก็นี่แหละ ความลุ่มหลงอยากรวยทางลัดนะบางทีไปทุ่มเงินเราเข้าไปก็อาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายๆนะครับ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับจิตมนุษย์ไซยากแท้อย่างถึงนะครับ แม้แต่การให้เพื่อนหรือญาติพี่น้องหยิบยืมเงินไกก็ระวังจะเกิดปัญหาตามมานะครับ ในเดือนพฤษภาคมการเงินกลับมามั่นคงอีกครั้งนะครับแต่ว่าช่วงปลายเมษาถึง26ถึง21พฤษภาเนี่ยนะครับ แนวโน้มรายจ่ายเยอะนะครับ บางคนก็อาจจะมีญาติพี่น้องหรือผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยต้องเสียค่ารักษาพยาบาลนะครับ ก็มีรายจ่ายเยอะหน่อยนะครับ หลัง 22 พฤษภาคมไปแล้วการเงินมั่นคงมากขึ้นนะครับอาจจะมีเงินเข้ามา มากเป็นพิเศษนะครับ ดาวการเงินเป็นเกษตรสัมพันธ์ดีกับลัคนาบางคนก็ได้เงินจากต่างประเทศนะครับ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับเพราะดาวการเงินเข้มแข็งมีพลังมากนะครับดาวพระศุกร์คือดาวการเงินจรเป็นเกษตรทับกับดาวอาทิตย์คู่สมพลนะครับทำให้การเงินคึกคักนะครับ นอกจากนี้ยังไปทับกับดาวพฤหัสดาวคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับ แต่ก็ระวังอย่าไว้ใจใครเหมือนกันนะครับรับไปทับดาวมฤตยูเหมือนกันนะครับ ดาวมฤตยูดาวอาเพศจอมพลิกล็อกนะครับ ก็อย่าไปเสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวยหรือการพนันนะครับ ได้เงินมาก็เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ หลังจาก 22 พฤษภาคมไปแล้วไม่ต้องห่วงนะครับการเงินดีขึ้นดียาวเลยทีเดียวนะครับ มาดูเรื่องความรักคู่ครอง โดยภาพรวมแล้วนะครับ ดาวราหูจรมะเร็งลัคนานะครับเสาเพ่งเล็งลักและอสุราภูมิเมธอัสดาว่าไว้จันทร์เป็น11กับราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหินยังเป็นดวงช่วงที่ ดวงพินทุบาทเรื่องคู่นะครับนะยังมีเรื่องละหองละแหงโดยเฉพาะช่วงมีนาเมษาเนี่ยดาว พุธอันธพาลจรเป็นวิวาทราหูมะเร็งลัคนานะครับโอ้โหช่วงนี้แนวโน้มจะมีการทะเลาะวิวาทกันรุนแรงทีเดียวนะครับ ต้องขอให้ระงับสติอารมณ์กันให้ดีนะครับ เจ้าชะตาก็พยายามเข้าไปเคลียร์นะครับเข้าไปเอาใจคู่ครองคนรัก นะ หลังจากที่อาจจะมีปัญหาก่อนหน้านี้นะครับ ก็เข้าไปเคลียร์พยายามที่จะ ไปปลอบกันนะแต่ก็ยังมีปากมีเสียงถกเถียงกันตลอดนะครับ ถ้าดาวพุธหรือดาวราหูของใครเสียนะครับจรมาเป็นกาลีนะหรือดาวเดิมเนี่ยเป็นกาลีอยู่ตรงนี้นะครับพุธราหูเป็นกาลีตรงนี้ แนวโน้มจะทะเลาะกันรุนแรงนะครับ บางคู่อาจจะถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างกันเลยทีเดียวนะครับบางคนก็ท้าฟ้องท้าหย่ากันนะครับ ก็ขอให้ใจเย็นนะครับถ้ามีครอบครัวมีลูกก็ต้องนึกถึงลูกให้มากนะครับ ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้นะครับดวงดาวมันมาทำมุมร้ายเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับพอดาวคู่ศัตรูหลบมุมไปแล้วชีวิตรักก็จะกลับมามีความสุขเหมือนเดิมนะครับ วันที่7ถึง24พฤษภาคมปัญหาความรักเริ่มคลี่คลายเห็นไหมครับ หลัง25พฤษภาคมไปแล้วนะ ชาวกันจะมีความรักที่สดใสเข้าใจกันดีมากขึ้นเห็นไหมครับชีวิตคนเรา มันไม่ได้เลวร้ายตลอดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องวิตกกังวลมากเกินไปนะครับ ดาวจรมา แล้วมันก็จรไปนะครับคู่ศัตรู ก็จะไปเจอคู่มิตรนะชีวิตก็จะดีขึ้น มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับ ค่อนข้างจะเครียดทีเดียวนะครับนะเนื่องจากความรักและการเงินมีปัญหาก็ทำให้คิดมากปวดหัวนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันร้ายแรงนะครับเป็นโรคเครียดมากกว่านะครับคิดมาก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเตือนให้ด้วยนะครับ ข่าวดีดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการที่สถานีวิทยุ FM ก็โทรติดต่อเข้าไป ดูได้นะครับ ในรายการทุบโต๊ะโหรนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 11 โมงถึงเที่ยงนะครับ หรือต้องการดูดวงช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับจัดโปรพิเศษต่ำสุดในรอบปีนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่พิเศษนะครับมีวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก มีวันตรุษจีนและวันมาฆบูชานะครับ อาจารย์จึงลดราคาจาก 1,000 บาทเหลือ 299 นะครับนะเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้นะครับช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยดีช่วยเหลือกันไปก่อนนะครับ จองคิวดูดวงได้ที่ @ sign ขึ้น add ไลน์นะครับ @natastro นะครับ add ไลน์มาที่ @natastro นะครับ NATASTRO หรือ โทรศัพท์ 0846472929 นะครับ 0846472929 นะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดไปครับสวัสดีครับ